นี่คือปลา ตะมะนะคะ ชื่อว่าปลาอะไรไม่รู้อะแก้มแดง พอดีตอนซื้อยังสดอยู่แต่ว่าไม่ว่างทำอยู่ 4-5 วันอะเพิ่งได้ มาวางทำจะประมาณนี้นะ นะคะแกะมันเป็นสีแดง ตัวนี้กี่ขีดหนอ ไม่กี่ขีดอะ เดี๋ยวค่อยไปเช็คราคาอีกที ตัวเล็กนะ โอเค วันนี้ทำลาบปลาทอด นี่นะ หั่นมาแล้วได้แค่นี้ ชุบแป้ง ทอดกรอบ เสร็จแล้วตัวก้างปลาก็คลุกแป้งเหมือนกันนะ แล้วไม้ที่เสียบ พอดีว่าเอาไม้ไก่ย่างมา แล้วก็เอาแบนๆแล้วก็ทำตรงนี้ให้เป็นรอยบาก แล้วก็จัดทรงมาประมาณนี้ โอ้ย ชิมไป ก่อน ชิมไป ไปทอดกัน เราว่าสีแค่นี้ได้แล้ว มาเลย โอ้ กำลังดี อ๋อไม่ทันแน่ น้ำปลา น้ำมะนาว 2 ถ้วย เอ้ย 2 ลูก ไอ้ 5 ช้อนเนี่ย 2 ลูก ไอ้ข้าวคั่ว ใส่ พริก อะไรของน้องจ๊ะ เปรี้ยวไปหน่อย อันนี้แหละ เลยหอมแดงผักชีฝรั่งต้นหอม ไปแหละเดี๋ยวไปคลุกกับปลา นี่นะ จะประมาณนี้ก่อน โอเค เศษอันนี้ นี่คือปลาทอด ตัวเล็กเลยได้แค่นี้